หนูปรับเมาส์แป๊บนึงหนูปรับเมาส์ก่อนแป๊บนึง
โนอา
ว้า อย่าเพิ่งให้หนูกลับด้านก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมาส์หนูเร็วเดี๋ยวหนูปรับเมาส์แป๊บนึงหนูปรับเมาส์ก่อนแป๊บนึง
โนอา
หนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว
เอ้าอะไรนี่ ให้หยองไปต่อยให้เปล่าให้หยองไปต่อยให้เปล่า
หนูจะตายแล้ว แต่ให้หนู
นี่โนอาส่งให้หนูมาต่อย
โอ้โหเลือดก็เหลือ76แล้วมึงส่งให้มาต่อย เอามา
เอ
อุ้ย
อ เออเป็นไง ไปดิไปไปไป
ขอบคุณดาวเป็นอาร์50ดวงค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ